เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกแล้วนะครับมาก็ผมจะมาทำการเก็บอาวุธกันเนี่ยก็ไม่ได้ทำมาเสียนานนะครับมารื้อฟื้นกันหน่อยแล้วกันโดยคนต่อไปที่เราจะไปเก็บอาวุธกันเนี่ยก็คือคนนี้ครับเคาทูนั่นเองครับหรือว่าชูซูนะครับคำว่าชูเนี่ยแปลว่าหมูนะฮะก็นี่คือความหมายของชื่อเขานะครับโอเคปะเลือกเป็นเขาเนี่ยแล้วก็ส่วนด่านของที่เราจะไปเก็บอาวุธกันเนี่ยก็ต้องเป็นด่านของวุยก๊กอยู่แล้วนะครับนี่ เรามาเริ่มที่อาวุธห้าดาวของเขากันก่อนแล้วกันนะครับอาวุธห้าดาวของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Battle of Chibi นะครับหรือว่ายุทธการที่ผาแดงนะครับหรือว่าศึกเซ็กเพกนั่นแหละนะฮะก็อาวุธห้าดาวของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในด่านนี้นะซึ่งมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือเราต้องเล่นในเรื่องตามประวัติศาสตร์นะครับคือด่านนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องสมมุติแล้วก็ในเรื่องตามประวัติศาสตร์ให้เราเลือกเล่นนะครับอาวุธของเขาทูเนี่ยมันจะอยู่ในในเรื่องตามประวัติศาสตร์นั่นแหละนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราไปเล่นในโหมดเนื้อเรื่องกันดีกว่านะ มา เลือกเป็นวุยก๊กนะครับวุยก๊กอยู่ไหนเอ่ยนี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วมันก็เลยจะ งงๆหน่อยนะ นี่ไงด่านผาแดงนะครับ แล้วก็ระดับความยากที่เราจะไปเก็บอาวุธห้าดาวหกดาวเนี่ยก็ hard เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครเทพก็ ultimate ไปเลยครับผมจะเอา hard แล้วกัน จะได้ไม่ต้องนานเกินไปนะโอเค เลือกเป็นเคาทูนะครับแล้วก็เรามาดูอาวุธกันก่อนแล้วกันอาวุธนี่ค่อนข้างที่จะ กากปลาล่ำปลาเหลือนะครับกากมาก <laughs> งั้นมาเปลี่ยนกันดีกว่าเนี่ย นี่โหดจัด แล้วก็เอาอ่าเดี๋ยวนะ มีอะไรอีกไหม เอ๊ะผมปั๊มมาสองอาวุธนี่ไงโอเค skill ก็โอเคครับไม่ต้องเปลี่ยนไป ลุยกันเลย ก็มันจะมีให้เลือกสองทางนะครับเราต้องเลือกเป็นในตามประวัติศาสตร์ นี่มา ก็คุยกับโจผีนะครับคุยกับโจผีเนี่ยก็คือตามประวัติศาสตร์ถ้าเกิดว่าในเรื่องสมมุติเนี่ยก็คุยกับกุยแกนะครับอาวุธของเขาทูมันจะอยู่ในตามประวัติศาสตร์เพราะงั้น คุยกับโจผี ประมาณนั้นฮะ ก็เงื่อนไขในการได้อาวุธห้าดาวหกดาวของเคาทูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับส่วนห้าดาวเนี่ยก็คือเราต้องสังหารกำเหลงนะครับ ก่อนที่ เวลาแปดนาทีเนี่ยจะหมดนะครับแค่นั้นแหละนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นในตามประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องหนีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงขึ้นเรือหนีประมาณนั้น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันตบไม่ตาย มันตบไม่โดน นี่ เคาทูนี่เป็นตัวที่ค่อนข้างตีแรงมากเนี่ยอาจจะแรงกว่าเตียงอุยซะอีกนะครับตัวเขาเนี่ยคือประวัติของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะแต่ว่า เออมันก็ <laughs> ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างสั้นนะครับ คือเขาเนี่ยจะถูกบรรจุในห้าทหารเสือแห่งวุยก๊กก็ทำได้นะแต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยมันถูกจำกัดแค่ว่าเป็นทหารองครักษ์ส่วนตัวของโจโฉแค่นั้นนะครับจบ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็แค่นี้แหละนะตำแหน่งของเขาแต่ว่าฝีมือเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก อะไรที่มันเหนือๆกันเนี่ยอย่างแฮหัวตุ้นอะไรพวกนี้ครับเตียงองเตียงอุยเงี้ยเขาอาจจะเก่งที่สุดแล้วก็ได้นะครับจริงๆ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่มาแบบอยู่จนแก่เนี่ยนะฮะ เป็นตัวละครที่อยู่มานานมากแต่ว่าเขาไปเสียชีวิตในเหตุการณ์ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เขาอยู่มาแบบนานมากอะจนเตียงอุยตายจนนู่นนี่นั่นตายเขาก็ยังอยู่นะ <laughs> จริง ผมว่าเขาน่าจะแก่ตายนั่นแหละนะครับเพราะว่าในตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้บอกจุดจบของเขาที่ชัดเจนนะครับว่า เขาเป็นอะไรตายนะครับแต่ผมว่ามันก็น่าจะแก่ตายแหละนะฮะเพราะตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยสำคัญแต่มันก็สำคัญนะครับ <laughs> เข้าใจไหม นั่นแหละนะ เออประมาณนั้นปะเล่นกันเล่นกันต่อโอ้โหแรงมากนะ ยิ่งมี <coughs> buff อะไรที่มันเสริมพลังโจมตีเนี่ยมันจะโคตรแรงแบบมหาศาลกันเลยทีเดียวเนี่ยเรียบร้อยครับสีมงเท่งไปอย่าง รวดเร็วโอเคทีนี้ก็รอนะครับรอว่าใครจะมาบุกต่อเพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ต้องหนีอยู่แล้วนะเนี่ยเห็นไหม ก็เนื้อเรื่องเนี่ยให้เราไปนู่นนะครับ แต่ว่าเราจะ <laughs> เราจะว่ายน้ำไปไม่ได้นะเราก็ต้องขึ้นเรือหนีไปนะครับตามแบบฉบับของตามประวัติศาสตร์อ้าวใครเนี่ย ใครมันมาบุก งั้นเราก็ต้องไปตรงนู้นเนี่ยไปะ ก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยก็ต่างตัดพ้อกันนะครับว่าโอ้ย ลมทำไมมันไม่เป็นใจเลยอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็คือไอเหตุการณ์ผาแดงเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นเยอะมากนะไหนจะบังทองหลอกโจโฉให้ผูกให้ผูกเรือติดกันเออไหนจะเจียวก้านนะเพื่อนสนิทของจิวยี่เนี่ยนะ ไป เป็นสายสืบให้โจโฉอะไรประมาณนี้แต่ก็โดนจิวยี่ตลบตะแลงซะก่อนนะ <laughs> คือเหตุการณ์มันเยอะมากนะไหนจะขงเบ้งไอ้นี่ยืมลูกเกาทันโจโฉนะครับเออประมาณนั้นเหตุการณ์เยอะนะฮะ เฮ้ย ตกไม่โดนครับตกไม่โดนพวกแม่ทัพ ก็ part นี้เนี่ยอาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้มันเสียเวลาเกินไปไงอะไรที่ skip ได้ผมก็จะ skip เลยนะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับเราจะมารีบทำแล้วก็รีบไปนะโอเคมา ก็ภารกิจให้เราขึ้นเรือหนีแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ต้องขึ้นเรือตามไปกับโจโฉนะครับเราเป็นองครักษ์ส่วนตัวของเขาเราก็ต้องอยู่ติดเขาไว้นั่นแหละแต่ตัวเกมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ลุยเองเนี่ย <laughs> พวก เอ็น พี ซี มันก็จะเล่นกะโหลกกะลาอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ อ๋อนี่ไทสูจู้นะครับไทสูจู้นี่ก็เป็น คนที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่ามาเสียชีวิตก็เพราะตอนช่วยซุนกวนนี่แหละเฮ้ยนี่ เฮ้ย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 เขามาเสียชีวิตตรงศึกหับป่านะครับตอนนั้นนี่ก็โอ้โหถวายชีวิตมากเอายังไง เอ้ย เอ้ยโอ้โหมันมันไม่เท่าไหร่มันไม่เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยก็ไม่ต้องห่วงว่าแปดนาทีมันจะน้อยหรืออะไรนะแต่ว่ามันเป็นแปดนาทีในเกมไงซึ่งเวลามันเดินช้านะแปดนาทีในเกมเนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยจะหมดหรือเปล่าไม่หมดแน่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ โจรสลัดกำเหลง ลงมาอย่างเท่
Escape from me on water, do you?
มามามา ลุยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละจุดสำคัญมันอยู่นี่ครับเราต้องฆ่ากำเหลงเพื่อปลดล็อกอาวุธห้าดาวมาเลยฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยเคาทูมันหวดหนักมากครับ <laughs> หวดแบบสุดยอดอะโอ้โห โอเคติด Storm Rush ฮะ ตายแล้วเรียบร้อยโอเคอาวุธเกิดแล้วนะฮะ นี่แหละแค่นี้แหละสังหารกำเหลงก่อนที่เวลาแปดนาทีจะหมดนะครับมาเรามาดูอาวุธกันก่อนนะฮะว่ามันอยู่ไหนอะไรยังไงนะ อาวุธก็นู่นครับจะไปเกิดนู่นนะฮะโอเคจำไว้ แล้วค่อยไปเก็บ จำไว้จำไว้ มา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 อาวุธอาวุธอาวุธอยู่ไหนอาวุธอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงปุ่ม หลงปุ่มเนี่ย อ่าอาวุธมันจะอยู่เอ๊ะไหนวะลืม ลืมเดี๋ยว เดี๋ยวมันอยู่แถวๆนู้นเหรอใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยเดี๋ยวนะเปิดดูใหม่ก่อน ลืมอ๋อนู่น อ๋อเลยมาแล้วนี่หว่า เออว่าถึงว่าอาวุธกูไปไหน นี่ไง อ๋อโอเคโอเค อ่ะเก็บนะครับปึ๊บเรียบร้อยโอเคเก็บมาแล้วก็ต้องเล่นให้จบนะไม่ใช่ว่าเก็บมากดออกคุณจะเสียอาวุธเลยนะครับ หรือว่าจะไปให้ตัวละคร ฝ่ายศัตรูเนี่ยตีเราให้ตายก็ได้นะครับแล้วพอเราตายปุ๊บเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการ save เกมไปในตัวด้วยนะครับอาวุธเราก็จะได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บมาปุ๊บแล้วกดออกเนี่ยมันไม่ได้นะครับเออนั่นแหละ โอเคก็เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับอาวุธห้าดาวของเคาทูเนี่ยเราก็เก็บกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เนี่ยเราก็มาต่อหกดาวกันเลย โดยอาวุธหกดาวของเคาทูเนี่ยมันก็จะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าการป้องกันที่ซิงเอียนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องเสริมข้างล่างตรงนี้นะครับที่แถมมากับ Extreme Legend นะไอสาเหตุที่ผมต้องเลือกเล่นเป็น free mode เนี่ยก็เพราะว่าในในเรื่อง story เนี่ยด่านนี้เนี่ยมันไม่มีเคาทูให้เลือกเล่นนะเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกใน free mode กันเองนะครับโอเคปะเริ่มกันเลยครับก็ต้องเลือกเป็นฝ่ายของโจโฉนะครับไม่ใช่ฝ่ายของจกก๊กนะต้องเป็นฝ่ายของโจโฉเท่านั้นนะครับไปเริ่มกันเลยเรามาฟังเงื่อนไขในการได้อาวุธหกดาวของเคาทูกันดีกว่านะครับว่ามันให้ทำอะไรนะฮะ นั่นก็คือเราต้องสังหารไอ้ทหารที่มีชื่อว่า Liao Hua นะครับให้ได้ภายในแปดนาทีนะครับนั่นแหละเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้อาวุธหกดาวมาแล้วนะครับอาวุธห้าดาวหกดาวของเคาทูเนี่ยมันเก็บง่ายครับผมก็เลยขอเลือกเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน ง่ายดีนะโอเคเราฟังเงื่อนไขกันจบแล้วเนี่ยเราก็จะ save ไว้นะแล้วก็ไปลุยกันเลย จัดมาครับ มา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  ไปครับเริ่ม ก็เปิดเปิดมาปุ๊บเนี่ยหาก่อนเลยครับไอ้ Liao Hua มันอยู่ไหนเนี่ย เลือกเป็นฝ่ายของศัตรูนะครับมา Liao Hua อยู่ไหนนี่ไงอ๋อมันไปอยู่นู่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันเร็วๆเนี่ยก็รีบบึ่งไปฆ่ามันฮะจบแค่นั้น โอเคมันอยู่ติดกำแพงใช่ไหม งั้นก็จัดให้มาเลย มามามาเราจะไปกันอย่างรวดเร็วทันใจเห็น จะเร็วแบบเร็วมากอะเอาจริงทหารพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กำจัด Liao Hua ก็พอแล้ว คือไอ้ด่านที่มันเป็นในเรื่องเสริมตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำภารกิจหมดก็ได้นะครับสังเกตกันไหมเพราะว่า แต่ละทางเนี่ยประตูมันจะถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นจริงๆมันไม่ปิดเลยนะมันจะเปิดแบบเปิดให้เราผ่านไปเลย เอาจริงนะไอ้ในเรื่องเสริมตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็แค่ แต่งเสริมเติมแต่งอะไรตรงไหนให้มันแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนะอาจจะผิดแปลกไปตามประวัติศาสตร์บ้าง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสีสันไงภาคนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคที่ perfect ที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะนะครับแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่ตรงที่ไอฉาก cutscene หรืออะไรพวกนี้มันมันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับดูอย่างภาคเจ็ดหรือภาคเจ็ดในระบบการต่อสู้มันจะซ้ำกันก็จริงนะ แต่ว่าสิ่งที่มันแลกมาเนี่ยก็คือฉาก cutscene สวยๆแล้วก็มีมิติมากนะครับเอาจริงก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดู cutscene สวยๆเนี่ยก็ให้ดูในภาคเจ็ดเข้าไว้นะครับภาคเจ็ดเนี่ยสวยมากนะโอเคมา Liao Hua อยู่นี่ครับ แป๊บเดียวมึงมาถึงอือ เอาไม่ตายครับเฮ้ยเฮ้ยชึบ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 มาอืมหวดให้หลับ นี่ดีกว่าครับเดาะดีกว่ามา ไม่ตายให้มันรู้ไปอืม โอ้โห เคาทูนี่แรงเยอะมาก <laughs> ดอกคนเป็นลูกบอลเล่นะครับโอเคเรียบร้อยจบแล้วฮะ มา เรามารออาวุธครับอาวุธจะเกิดไหนเอ่ย รอรอรอ รอรอให้ <laughs> รอให้ศัตรูพูดจบก่อนเนี่ย อือ อืม ตบไปครับตบเล่นๆโอเคอาวุธเกิดแล้ว มาเปิดหาก่อนนะ อ๋อไปอยู่ด้วยนะครับอยู่กลางโอเค ไปเก็บกันก่อนดีกว่านะครับ อุ้ยเร็วมาก <laughs> เล่นในเนี่ย Samurai Warrior มาชินๆเนี่ยโอ้โหมาจับม้าเร็วๆใน Dynasty Warrior เนี่ยรู้สึกว่าจะควบคุมแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเก็บมาแล้วเรียบร้อย ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้แหละ <laughs> ง่ายไหมล่ะ <laughs> ง่ายจัดนะโอเคเก็บมาก็ต้องเล่นให้จบนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นให้จบเนี่ยก็ไปให้ศัตรูตีให้ตายซะ <laughs> เป็นการออกเกมชนิดหนึ่งเหมือนกันนะมาเฮ้ย สู้คนเป่งนะครับถ้าคนเป่งเสร็จก็น่าจะจบแล้วมั้งฮะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยนี่เลยมุโซกลิ้งไปกับดิน คนอื่นวิ่งเขากลิ้งเอานะ ชึบ โอเคเสร็จหนึ่ง ไม่ได้ตัวสำคัญอะไรมากนะ อยากใช้เลดมาเออมาเลดมาละ มาเลยมันต้องไปเริ่มไกลๆนะ เลดมาต้องไปเริ่มไกลๆมา เริ่มกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือเฮ้ย นี่มันต้องอย่างนี้ผมไม่ได้เห็นมุโซแบบนี้นานแล้วคิดถึงเหลือเกิน <laughs> คิดถึงเหลือเกินโอเคเรียบร้อยคนเป่งตายอะไรตายนะ อืม นี่มันต้องอย่างนี้สิเฮ้ย ไม่ตายแล้วทีวะไม่จบสักที มามามาโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ เอาเหลือพวกนี้เหรอ ก็ด่านนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในตาม story นะมันมีให้เลือกแค่สองตัวนะ <laughs> จริงๆก็คืออีกิมกับบังเต็กนะครับนั่นแหละมันมีให้เลือกแค่นี้ เฮ้ยอือไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายตายสักทีเถอะ เอา ยังไม่จบอีกเหรอมันเหลือใครวะเนี่ยเหลือตัวอยู่ในบ้านเหรอ เอาอ๋อให้ไปนู่นเหรอ เออได้ได้ได้มามามา อ๋อให้ไปนู่นครับ ก็นึกว่าจะจบแล้วยังครับ <laughs> มันยังมีต่อ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดจบเลยแล้วกันนะฮะรู้สึกว่ามันจะนานเกินไปแล้ว โอเคครับเรามาดูหน้าสรุปผลอาวุธกันนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโดยอาวุธของเคาทูเนี่ยมันจะมีชื่อว่านี่ครับมันมีชื่อว่าครับนะครับหรือว่าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือกระบองลูกตุ้มอะไรประมาณนี้แหละนะฮะโอเคครับเรามาดูคุณสมบัติอาวุธห้าดาวหกดาวกันดีกว่านะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับก็เรามาเริ่มที่อาวุธห้าดาวกันก่อนแล้วกันนะครับอาวุธห้าดาวของเคาทูเนี่ยมันมีชื่อว่า Bull Club นะครับหรือว่ากระบองกระทิงนั่นแหละนะฮะส่วนพลังโจมตีของมันเนี่ยก็สี่สิบเจ็ดนะครับก็ถือว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็อยู่กลางๆนะครับโอเคครับเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับคุณสมบัติแรกนะครับก็คือ Flash นะครับก็เราตีไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติด critical นะครับและทุกคนสังเกตไหมครับว่ามันมีสิบเม็ดเลยนั่นก็เท่ากับว่าเราเนี่ยมีโอกาสตีติด critical แบบมากๆเลยนะฮะส่วนความสามารถที่สองนะครับมันจะมีชื่อว่า Explode นะครับหรือว่าการระเบิดความสามารถของมันเนี่ยก็คือเราจะสามารถปล่อยคลื่น shock wave นะครับออกมาผลักศัตรูให้ล้มลงได้นะครับส่วนความสามารถที่สามนะครับก็คือ Barricade นะครับหรือว่าสิ่งกีดขวางนะครับก็พลังป้องกันของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากนะครับแต่ว่าพลังโจมตีของเราเนี่ยมันจะลดลงมาหน่อยนะครับนั่นแหละก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับแต่ว่าตัวของเคาทูเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องหนาอะไรนะผมว่าเพิ่มพลังโจมตีไปอ่ะมันดีสุดแล้วนะครับส่วนคุณสมบัติที่สี่นะครับมันจะอ่านว่า Fury นะครับหรือว่าความโกรธนะครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้มูโซเนี่ยแรงขึ้นนะครับหรือว่าทูมูโซนั่นแหละนะครับ มูโซเราเนี่ยมันจะแรงขึ้นเป็นสองเท่านะโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอาวุธห้าดาวเราก็มาดูอาวุธหกดาวกันดีกว่านะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโดยชื่อของมันนะครับมันจะอ่านว่า Crystal Cleaver นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยบ้านๆเลยนะครับก็คือบังตอผลึกนะครับนั่นแหละบ้านพอไหมส่วนพลังโจมตีของมันนะครับก็ห้าสิบหกนะครับเอออันนี้เนี่ยเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับถือว่าดีมากนะโอเคเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ คุณสมบัติแรกนะครับก็คือ Frost นะครับหรือว่าความหนาวเย็นนะ ก็ตามตัวเลยแหละนะครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูไปเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดสถานะแช่แข็งนะครับเอออะไรประมาณนี้ผมว่าภาคนี้เนี่ยไอ้น้ำแข็งมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะครับมันไม่เหมือนภาคหกนะครับที่น้ำแข็งเนี่ยแม่งโกงชิบหายเลยนะส่วนคุณสมบัติที่สองนะครับมันจะอ่านว่า Recovery นะครับก็ความสามารถของมันนะครับบอกว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูไปมากๆเนี่ยนะครับเราก็จะเหมือนกับว่ารีเลือดตัวเองด้วยนะนั่นแหละก็ยิ่งโจมตีเยอะก็สามารถรีเลือดขึ้นมาเยอะนะครับส่วนคุณสมบัติที่สามเนี่ยมันจะอ่านว่าโจนะครับหรือว่าการเขย่านะครับก็ถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีเรามามากๆเนี่ยเราจะสะท้อนสายฟ้ากลับไปหาศัตรูนะครับส่วนคุณสมบัติที่สี่นะครับมันจะอ่านว่า awareness นะครับหรือว่าการรับรู้นะเราสามารถป้องกันหลังจากศัตรูได้นะครับเมื่อศัตรูโจมตีมาจากด้านหลังเราเนี่ยเราจะสามารถรับรู้นะครับก็คือเราจะไม่ชะงักนั่นแหละนะส่วนมากเนี่ยศัตรูมันจะโจมตีด้านหลังแล้วเราจะชะงักใช่ไหมฮะ ท่านี้เนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีเราจากด้านหลังเนี่ยเราจะไม่เกิดอาการชะงักเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติสุดท้ายนะครับมันจะอ่านว่า Flurry นะครับความสามารถของมันนะครับบอกว่าเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีต่อเนื่องนะครับ ยิ่งเราโจมตีมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเพิ่มความเสียหายไปมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับอาวุธห้าดาวหกดาวของเอ่อชูซูนะครับหรือว่าเคาทูนั่นแหละนะฮะก็มีเท่านี้ โอเคครับ เอาไว้ไงเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับการตกบกพร่องไปไงผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนมาณที่นี้ด้วย เออแล้วก็ขอประกาศไว้เลยนะครับว่าช่องใหม่ของผมเนี่ยจะลงคลิปแนวเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่บอกนะว่าเกมแนวอะไรนะโอเคก็เป็นเกมแนวเก่าๆนี่แหละนะฮะก็อยากจะลองเล่นดูนะครับก็ถ้าเกิดว่าผลตอบรับมันดีเนี่ยผมก็จะทำต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ